สวัสดีค่ะ เดี๋ยววันนี้พี่เกษตรจะพาทุกคนมาดูคะน้านะคะ แล้วก็ผักต่างๆในสวนของพี่เกษตรนะคะ ก็จะปลูกไว้ทานในครัวเรือนนะคะเพื่อนๆ เป็น ผักสวนครัวนะคะ อันนี้ก็จะเป็นคะน้านะคะ ก็จะเป็นคะน้าปลอดสารพิษนะคะเพื่อนๆ พี่เกษตรจะใช้ น้ำส้มควันไม้นะคะ ก็จะรองพื้นด้วย ขี้วัวหมักนะคะเพื่อนๆ ก่อนเรานำเมล็ดมาหว่านนะคะ ส่วนนี้ก็จะเป็น หัวไชเท้านะคะเพื่อนๆ ตอนนี้ก็กำลังลงหัวนะคะ ส่วนคะน้านี่ก็อายุประมาณ ยี่สิบวันแล้วนะคะ เดี๋ยวพี่เกษตรก็จะถอนลงไปปลูกนะคะ เพราะว่า เขาแน่นนะคะ จะ คัดต้นเล็กๆนะคะ แยกออกไปปลูกอีก ที่หนึ่งเป็น ต้นกล้านะคะ เพื่อต้นเขาจะได้ โตสมบูรณ์นะคะเพื่อนๆ ช่วงหน้าหนาวนี่คะน้าผักชี กวางตุ้งจะโตไวนะคะ เพราะว่าเขาชอบอากาศเย็นนะคะเพื่อนๆ ส่วนนี้ก็จะเป็นแตงร้านนะคะ ก็อายุก็ประมาณสิบห้าวันกว่าๆแล้ว เดี๋ยวพี่เกษตรก็จะทำกลางให้เขาไต่ขึ้นไปนะคะเพื่อนๆ ก็กำลังติดดอกอน้ำนะคะ หรือทางบ้านพี่เกษตรก็จะ เรียกเอ่อดอกดอกน้ำนะคะ พี่เกษตรก็จะใช้ สปริงเกอร์นะคะ รดน้ำช่วงเช้ากับตอนเย็นนะคะ ส่วนนี้ก็จะเป็นผักชีนะคะเพื่อนๆ ก่อนนำมาหว่านเราก็นำไปแช่น้ำ ไว้หนึ่งคืนนะคะ แล้วก็นำมาใส่ผ้าขาวบาง ห่อทิ้งไว้แล้วก็นำมาปลูกอะค่ะ เพื่อกระตุ้นให้เขางอกนะคะ แต่หน้าหนาวนี่ผักชีจะงอกง่ายมากนะคะเพื่อนๆ ก็จะมีแตงร้านแล้วก็ถั่วฝักยาวนะคะ ส่วนนี้ก็จะเป็นกวางตุ้งดอกนะคะเพื่อนๆ สามารถนำไปแกงส้ม ลวกจิ้มน้ำพริก แล้วก็ ผัด ผัดใส่ไข่ค่ะ พี่เกษตรก็ใช้น้ำหมักในครัวเรือนของพี่เกษตรนะคะ มาลด ทุกเจ็ดวันนะคะเพื่อนๆ เพราะว่าเราได้ปรุงดิน ก่อนปลูกไว้แล้วนะคะ เพราะว่า เขามีธาตุอาหารครบถ้วนแล้วค่ะ คือเราใส่ขี้วัวหมักนะคะ อันนี้ก็จะเป็นต้นหอมนะคะ ตอนนี้ก็กำลังออกดอกนะคะ ดอกหอมนะคะ ส่วนนี้ก็จะเป็นผักสลัดนะคะเพื่อนๆ อันนี้ก็จะเป็นต้นนางรักนะคะ ที่พี่เกษตรได้ปลูกไว้นะคะ นางรักช่วงนี้จะราคาแพงมากๆเลยนะคะเพื่อนๆ เพราะว่าเขา ไม่แตกกิ่งแตกก้านนะคะ ช่วงหน้าหนาวนี่นางรักโหระพากะเพรา จะราคาดีมากๆเลยนะคะเพื่อนๆ นี่ก็จะเป็นมะรุมเกษตรนะคะ จะออกตลอดทั้งปีเลยนะคะเพื่อนๆ อันนี้ก็จะเป็นมะละกอกินสุกนะคะเพื่อนๆ ตอนนี้พี่เกษตรก็กำลังรดน้ำมะเขือป่าเก่านะคะ อันนี้ก็มะเขือไข่เต่าป่าเก่านะคะเพื่อนๆ อายุก็ประมาณเอ่อเจ็ดเดือนขึ้นไปแล้วนะคะเนี่ย เขาก็จะดกมากๆเลยนะคะ เพราะว่าพี่เกษตรได้นำ น้ำหมักชีวภาพนะคะ ปล่อยมากับสปริงเกอร์เลยค่ะเพื่อนๆ ส่วนดีปีนี่ก็ออกลูกตลอดทั้งปีเลยนะคะ นี่ก็บวบหอมนะคะเพื่อนๆ ช่วงหน้าแล้งนี่ต้องเร่งน้ำทุกวันเลยค่ะเพื่อนๆค่ะ ส่วนลูกนี้พี่เกษตรจะเก็บไว้ทำเมล็ดพันธุ์นะคะเพื่อนๆ บวบหอมนะคะ อันนี้ก็จะเป็นพริกขี้หนูนะคะเพื่อนๆ ที่ปลูกไว้ในกระถางนะคะ พี่เกษตรได้นำไข่นะคะ ไข่สดนะคะ ผสมกับผงชูรสนะคะเพื่อนๆแต่ส่วนผสมของไข่กับชูรสให้เข้ากัน แล้วก็นำมาใส่ฝักบัวนะคะ ฝักบัวละหนึ่งช้อนนะคะเพื่อนๆ ฝักบัว น้ำยี่สิบลิตรนะคะ ใส่หนึ่งช้อนโต๊ะ แล้วก็ นำมาลดที่โคนของพริกอะค่ะ เขาก็จะดกให้เราเก็บได้ ทานในครัวเรือนอยู่สม่ำเสมอนะคะ ไข่ ไข่ไก่สดเนี่ยค่ะ ผสมกับผงชูรสนะคะเพื่อนๆ เอามาราดรสเลยค่ะ จะเป็นฮอร์โมนสูตรเร่งด่วนนะคะ อันนี้ก็จะเป็นพริกที่แอดส่งมาให้นะคะเพื่อนๆ ก็จะเก็บไปแล้วหนึ่งรุ่นนะคะ พี่เกษตรได้ปลูกใส่ ถุงดำไว้นะคะเพื่อนๆ ก็สำหรับคนมีพื้นที่น้อยนะคะ ค่ะ พี่เกษตรก็ขอจบคลิปเพียงแค่นี้นะคะเพื่อนๆ ขอขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะคะ ที่เข้ามารับชม คลิปวิดีโอของพี่เกษตรนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ